20 ปีผ่านไปแม่ยายยังคงสวยเหมือนเดิม แต่ในคืนฝนตกคืนนั้นลูกเขยกลับได้เห็นบางอย่าง บางอย่างที่ไม่ใช่มนุษย์ ภายใต้ชายคาเดียวกันมีความลับที่ไม่มีใครกล้าเปิดเผย เมื่อคำสัญญาเก่าถูกละเมิดวิญญาณที่ถูกขังก็ได้ตื่นขึ้น 20 ปีผ่านไป แม่ยายยังคงสวยสะพรั่ง ผิวขาวนวลเนียน แววตาคมกริบเหมือนหญิงสาววัย30ใต้ชายคาเดียวกัน เสียงฝนตกกระทบหลังคาดังก้อง ลมพัดม่านปลิวไหวเบาๆ กลิ่นหอมของสบู่จากห้องน้ำยังลอยอยู่ในอากาศ ลูกเขยนั่งเงียบอยู่ในห้องรับแขก เสื้อยืดชื้นเหงื่อแนบกับแผนอก เขาได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆเดินมาจากบันได หัวใจเริ่มเต้นแรงโดยไม่รู้สาเหตุ แม่ยายก้าวลงมาช้าๆ ผมยาวเปียกน้ำกอไหล่ แสงไฟจากโคมส่องกระทบผิวขาวราวกับน้ำนม เสียงส้นเท้ากระทบพื้นไม้ดังก้องในความเงียบ เธอยิ้มบางๆ สายตาจ้องมองเขาแน่นิ่ง มีบางสิ่งในรอยยิ้มนั้น ที่ทำให้บรรยากาศในห้องเย็นลงอย่างประหลาด ลูกเขยกลืนน้ำลาย มือสั่นเล็กน้อย เขาพยายามหันหน้าหนี แต่รู้สึกได้ถึงแรงจ้องที่เหมือนจะทะลุผ่านแผ่นหลัง แม่ยายเดินเข้ามาใกล้ เงาของเธอทาบลงบนใบหน้าของเขา กลิ่นน้ำหอมอ่อนๆลอยแตะปลายจมูก เขาเผลอยกมือเช็ดเหงื่อที่หน้าผาก เสียงนาฬิกาบนผนังดัง ติ๊กต๊อก ทุกวินาทีเหมือนยืดยาวออก จนกระทั่งเธอหยุดยืนตรงหน้า ดวงตาทั้งคู่สบกันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ รอยยิ้มของแม่ยายเริ่มจางหาย แววตาเปลี่ยนเป็นนิ่งสนิท และเย็นเยียบราวกับไม่มีชีวิต เขารู้สึกเหมือนมีบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ข้างหลังเธอ แสงไฟในห้องกระพริบ เงาดำทอดยาวบนผนัง เสียงฝนข้างนอกดังขึ้นราวกับคำเตือน ลูกเขยเริ่มหายใจติดขัด แม่ยายยกมือขึ้น นิ้วเรียวยาวของเธอแตะไหล่เขาเบาๆ สัมผัสนั้นเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็ง และในวินาทีนั้นเอง เขาสะดุ้งสุดตัว หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุออกมาจากอก มือทั้งสองเย็นเฉียบ เขาพยายามถอยหลังแต่ขาแข็งเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น แสงไฟกระพริบถี่ขึ้น เงาของแม่ยายบนผนังเริ่มบิดเบี้ยว มันยืดยาวจนผิดธรรมชาติ ราวกับร่างของเธอกำลังแผ่ขยายออกจากความมืด หนาวไหม เสียงของเธอเบาแผ่วแต่ชัดเจน มันไม่เหมือนเสียงของคน แต่เหมือนเสียงที่ลอดออกมาจากที่ลึกในลำคอ ลูกเขยกลืนน้ำลายอีกรอบเสียงนั้นดังชัดเจนในความเงียบ เขาพยายามพูด แต่ลำคอแห้งผาก เสียงไม่ยอมออกมา แม่ยายโน้มตัวเข้ามาใกล้จนปลายผมเปียกของเธอแตะต้นคอของเขา กลิ่นชื้นของน้ำผสมกับกลิ่นน้ำหอม กลายเป็นกลิ่นแปลกที่ทำให้เขารู้สึกคลื่นไส้ เธอยกมือขึ้นลูบแก้มของเขาเบาๆ ปลายนิ้วเย็นเฉียบเหมือนโลหะที่แช่ไว้ในน้ำแข็ง20 ปีแล้วนะ เธอพูดช้าๆ เสียงนั้นมีทั้งความเศร้าและความโกรธซ่อนอยู่ เธอยังจำวันนั้นได้ไหม วันที่เธอสัญญาไว้กับฉัน ลูกเขยส่ายหน้าอย่างงุนงง สมองของเขาปั่นป่วน เขาไม่เข้าใจว่าเธอกำลังพูดถึงอะไร หรือว่าเธอหมายถึงบางสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนที่เขาจะรู้จักภรรยาของตนเอง แสงไฟดับวูบ เหลือเพียงแสงจากฟ้าแลบที่ลอดเข้ามาทางหน้าต่าง ในแสงวาบนั้นเขาเห็นใบหน้าของแม่ยายชัดเจน ริมฝีปากของเธอซีดขาวดวงตาดำสนิทไร้แวว เธอกระซิบเบาๆ ฉันรอเธอมานาน แล้วมือของเธอก็จับแน่นที่ไหล่เขา แรงบีบแน่นขึ้นจนรู้สึกถึงกระดูก เขาร้องออกมาแต่เสียงถูกกลืนหายไปในเสียงฟ้าร้อง ห้องทั้งห้องสั่นสะเทือน ประตูด้านหลังปิดดังปัง ลมแรงพัดเข้ามา ม่านปลิวว่อนราวกับมีชีวิต ลูกเขยพยายามดิ้นหนี แต่ร่างของแม่ยายแน่นิ่งเหมือนรูปปั้น เพียงดวงตาที่ขยับตามเขา เย็นชาและว่างเปล่าจนเขาเริ่มรู้สึกว่ากำลังเผชิญกับสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ เสียงบางอย่างดังขึ้นจากใต้พื้นบ้าน เหมือนเสียงเล็บข่วนไม้ ดังช้าๆและต่อเนื่อง เขาเริ่มหายใจถี่เส้นเลือดบนขมับเต้นแรง ปล่อยผม เขาพูดเสียงสั่น แต่แม่ยายกลับยิ้ม ยิ้มที่ไม่มีความอบอุ่น ยิ้มที่ทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ ฉันให้เธอเข้ามาอยู่ในบ้านนี้ เธอพูด เธอกลับลืมคำสัญญา เสียงของเธอสั่นแผ่วแต่แฝงความโกรธลึก เธอสัญญาว่าจะไม่แตะต้องสิ่งที่อยู่ในห้องใต้หลังคา ลูกเขยเบิกตากว้าง เขาจำได้ คืนหนึ่งเมื่อหลายปีก่อน เขาเคยขึ้นไปบนห้องนั้นเพราะได้ยินเสียงคนเดิน ประตูเก่าๆเปิดออกพร้อมกลิ่นอับ และในตอนนั้นเขาเห็นกล่องไม้เก่ากล่องหนึ่ง ภายในมีรูปถ่ายขาวดำของหญิงสาวหน้าตาคล้ายแม่ยายตอนสาว และข้างๆรูปนั้นมีตุ๊กตาที่ดูเหมือนมีดวงตาจริง เขาคิดว่ามันเป็นแค่ของสะสมเก่า แต่ตั้งแต่นั้นมา ทุกคืนที่ฝนตกเขาจะได้ยินเสียงคนเดินอยู่บนเพดาน แม้จะไม่มีใครอยู่บนนั้นก็ตาม แม่ยายก้าวเข้าใกล้มากขึ้น มือเธอยังคงจับแน่น เธอเปิดมัน เสียงของเธอกลายเป็นเสียงต่ำที่สั่นสะเทือนในอก มันออกมาแล้ว ประโยคนั้นทำให้เขาขนลุกไปทั้งตัว สายตาเธอหันไปทางบันไดที่นำขึ้นไปชั้นบน และในเงามืดเขาเห็นบางสิ่งเคลื่อนไหวอยู่ตรงนั้น แสงฟ้าแลบส่องวาบ เขาเห็นร่างคล้ายเด็กหญิงยืนอยู่ตรงบันได ผมยาวปิดหน้า เท้าทั้งคู่เปียกน้ำราวกับเดินผ่านสายฝน เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้น แผ่วแต่ชัดเจน ราวกับมาจากทุกทิศทางพร้อมกัน ลูกเขยเริ่มถอยหลังแต่สะดุดขาโต๊ะล้มลง แม่ยายไม่ขยับ เธอยืนนิ่งเหมือนถูกผูกไว้กับความมืด ดวงตายังคงจับจ้องสิ่งนั้น เธอเรียกมันออกมา เสียงนั้นเต็มไปด้วยความเศร้า ไม่ใช่เพราะโกรธแต่เพราะหวาดกลัว เขาเห็นน้ำตาไหลออกจากดวงตาของเธอ แต่เมื่อหยดนั้นตกถึงพื้นมันกลายเป็นเลือดสีดำ ร่างเด็กหญิงเริ่มก้าวลงจากบันได แต่ละก้าวมีเสียงดัง เอียด พื้นไม้สั่นเบาๆทุกครั้งที่เท้าเล็กๆนั้นเหยียบลง และอากาศรอบตัวเริ่มเย็นลงอย่างผิดปกติ ลูกเขยหายใจไม่ออก เขารู้สึกเหมือนมีมือเย็นจัดมาบีบลำคอ เขาพยายามร้องแต่เสียงติดอยู่ในอก แม่ยายมองดูเขาด้วยสีหน้าสับสนระหว่างความกลัวและความสิ้นหวัง มันไม่ยอมไป เธอกระซิบ เพราะเธอแตะต้องเลือดของมัน ภาพในหัวของลูกเขยเริ่มย้อนกลับ คืนนั้นที่เขาเปิดกล่องไม้ เขาจำได้ว่าเขาทำตุ๊กตาตก นิ้วของเขาโดนตะปูบาด เลือดหยดลงบนตาของตุ๊กตา ตอนนั้นเขาไม่ใส่ใจ แต่ตอนนี้เขาเข้าใจทุกอย่าง เขาคือคนที่ปลุกมันขึ้นมา ร่างเด็กหญิงเดินเข้ามาใกล้ แม้ผมจะปิดหน้าแต่เขารู้สึกถึงสายตาที่มองทะลุมา อากาศรอบตัวหนาวจัดจนลมหายใจกลายเป็นไอขาว เขาพยายามคลานหนีแต่ขาไม่ขยับ แม่ยายยื่นมือออกไป หยุดนะอย่าแตะต้องเขา เสียงของเธอสั่นเครือ แต่เด็กหญิงหยุดเพียงชั่วครู่ก่อนเงยหน้าขึ้นช้าๆ ในแสงวาบของฟ้า ลูกเขยเห็นใบหน้าเธอชัดเจน ผิวซีดเหมือนศพดวงตากลวงดำ และรอยยิ้มที่บิดเบี้ยวเผยให้เห็นฟันแหลมเหมือนสัตว์ เสียงกรีดร้องของแม่ยายดังสะท้อน เธอก้าวเข้าหาเด็กหญิง อ้อมแขนโอบร่างนั้นไว้แน่น เลือดไหลจากมุมปากของเธอแต่เธอไม่ปล่อย ลูกเขยนั่งนิ่งมองภาพตรงหน้า เสียงหัวใจของเขาดังในหูรัวเร็ว ทั้งสองร่างค่อยๆจมหายไปในเงามืดตรงกลางห้อง และเมื่อแสงฟ้าแลบอีกครั้ง บ้านทั้งหลังกลับเงียบงัน ไม่มีเสียงฝน ไม่มีเสียงนาฬิกา มีเพียงความว่างเปล่าที่หนาวเหน็บ ลูกเขยค่อยๆลุกขึ้น มือของเขายังสั่น เขามองไปรอบห้อง ทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิม แต่บนพื้นตรงที่แม่ยายเคยยืน มีเพียงตุ๊กตาเก่าๆตัวหนึ่ง เขายืนนิ่งอยู่นาน ลมหายใจติดขัดราวกับถูกบีบคอจากข้างใน ห้องเงียบจนได้ยินเสียงเลือดไหลผ่านหูของตัวเอง กลิ่นชื้นของฝนยังอบอวลอยู่ในอากาศ และกลิ่นสนิมบางอย่างจากตุ๊กตาเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆ เขาก้าวถอยหลังทีละก้าว แต่เสียงพื้นไม้ดัง เอียด ดังลั่นไปทั่วบ้าน ราวกับเสียงนั้นปลุกบางสิ่งที่ยังซ่อนอยู่ แสงไฟที่กระพริบในตอนแรกดับสนิท เหลือเพียงแสงจากฟ้าแลบส่องเข้ามาเป็นระยะ ดวงตาของตุ๊กตายังจับจ้องมาที่เขา ไม่ว่าจะขยับไปทางไหน มันเหมือนตามเขาไปทุกฝีก้าว ลูกเขยเริ่มหายใจถี่ขึ้น ความเย็นจากพื้นไม้ซึมผ่านเท้าขึ้นมาจนถึงกระดูก เขาพยายามบอกตัวเองว่า ทั้งหมดนี้เป็นเพียงภาพหลอน เป็นแค่ความกลัวที่สมองสร้างขึ้น แต่แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นในหัวเขา เสียงของเด็กหญิงคนนั้น ทำไมเธอถึงหนี เสียงนั้นแผ่วเบาแต่ชัดเจน เหมือนอยู่ข้างหู เขาหันขวับไปทางบันได ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เขายกมือปิดหูแต่เสียงนั้นยังดังต่อ เธอสัญญาจะอยู่กับฉันตลอดไป เสียงนั้นแทรกเข้าในความคิดของเขา ภาพทุกอย่างเริ่มพร่ามัว หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกถึงแรงกระแทกในอก เขารู้ว่าเขาต้องออกจากบ้านนี้ ต้องหนีตอนนี้ แต่เมื่อหันไปทางประตูหน้าบ้าน เขาเห็นเงาร่างหนึ่งยืนอยู่ตรงนั้น แม่ยาย แต่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ร่างของเธอซีดขาว ดวงตาเว้าเป็นหลุม ผมของเธอแห้งกรอบพันกันยุ่งเหยิง แต่เธอยังยิ้มอยู่รอยยิ้มที่แฝงด้วยบางสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ จะหนีไปไหน เธอพูดเสียงเรียบ เสียงนั้นแหบและแตกเหมือนดังผ่านกระจกแตก เขาถอยหลังชนโต๊ะ ตุ๊กตาบนพื้นกลิ้งไปกระแทกขาเขาเบาๆ แม่ยายก้าวเข้ามาทีละก้าว พื้นไม้ใต้เท้าเธอไม่ส่งเสียง เธอเหมือนลอยเข้ามา มันยังไม่จบ เธอเปิดมันออกมาแล้ว เธอชี้ไปที่ตุ๊กตา ดวงตาของตุ๊กตาเริ่มกลอกช้าๆ ริมฝีปากของมันแง้มออก เสียงหัวเราะเล็กๆดังลอดออกมา แผ่วแต่ชัด เขารู้สึกเหมือนหัวใจกำลังหยุดเต้น ความกลัวแทรกซึมไปทุกเส้นเลือด เขาคว้าเก้าอี้ใกล้มือฟาดใส่ตุ๊กตาเต็มแรง เสียงแตกดังสนั่น แต่พอมองอีกทีมันยังอยู่ที่เดิม ไม่มีรอยแตก ไม่มีเศษไม้ มีเพียงรอยยิ้มกว้างขึ้นกว่าเดิม เขาร้องลั่นด้วยความตกใจ แต่ในเสียงนั้นมีเสียงหัวเราะแทรกอยู่ เสียงของแม่ยาย เสียงของเด็กหญิง และเสียงของตัวเขาเอง หัวสมองปั่นป่วน ทุกสิ่งในห้องเริ่มบิดเบี้ยว ภาพบนผนังเปลี่ยนเป็นภาพคนแปลกหน้า ทุกรูปมิดวงตาดำสนิท และทุกคู่ตามองตรงมาที่เขา ฉันบอกแล้ว เสียงแม่ยายกระซิบ ของแบบนี้เมื่อถูกปลุกมันต้องมีการแลกเปลี่ยน เขาถอยจนชนผนัง เหงื่อเย็นไหลท่วมตัว ผมไม่ได้ตั้งใจ เขาพูดเสียงสั่น ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไร แม่ยายมองเขาด้วยสายตาเยือกเย็น เธอไม่ควรรู้ เธอไม่ควรแตะต้องมัน เธอยื่นมือออกไป มือของเธอยาวผิดปกติ นิ้วเรียวแหลมเหมือนกรงเล็บ เธอแตะอกเขาเบาๆ เขารู้สึกเหมือนมีของมีคมแทงทะลุหัวใจ ร่างกายชาไปทั้งตัว ภาพตรงหน้ากลับมืดลงช้าๆ เสียงฝนข้างนอกกลายเป็นเสียงกระซิบที่ดังขึ้นเรื่อยๆ อยู่กับฉันเถอะ เสียงเด็กหญิงดังขึ้น แม่กับฉันรอเธอมานานแล้ว ในความมืด เขาเห็นภาพบางอย่างแวบขึ้นมา ภาพของหญิงสาวคนหนึ่งในชุดขาว ยืนอยู่ในทุ่งหญ้า ยิ้มให้เขาอย่างอ่อนโยน แล้วภาพนั้นก็แตกกระจาย กลายเป็นเลือดสีดำที่สาดเต็มผนัง เขาล้มลงกับพื้น หายใจหอบ มือสั่นไม่หยุด แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าคือ เขาเริ่มได้ยินเสียงหัวใจเต้นของใครบางคน จากในตุ๊กตา มันดัง ตุ๊บตุ๊บ เป็นจังหวะเดียวกับหัวใจของเขา เขาจ้องมันด้วยความหวาดกลัว และในขณะที่มอง ดวงตาของตุ๊กตาก็ค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีเดียวกับของเขา เขากรีดร้อง แต่เสียงนั้นไม่ออกจากปาก ร่างของเขาแข็งค้าง โลกทั้งใบหมุนรอบตัว และในกระจกตรงข้ามเขาเห็นภาพสะท้อนของตัวเอง แต่ไม่ใช่ตัวเขาอีกต่อไป ในกระจกนั้น ร่างของเขาเล็กลง เสื้อผ้าที่ใส่หายไป ผิวกลายเป็นผ้าขาวซีด ดวงตาเป็นกระจกใสเหมือนลูกแก้ว เขากลายเป็นตุ๊กตา แม่ยายยืนอยู่ข้างหลัง ใบหน้าเธอกลับมาสวยเหมือนเดิม เธอยกตุ๊กตาตัวใหม่ขึ้นมาพิจารณา แล้วยิ้มอย่างพอใจ อีกหนึ่ง เธอกระซิบ เธอจะไม่เหงาแล้วนะลูกแม่ จากนั้นเธอก็เดินขึ้นบันได เข้าไปในห้องใต้หลังคาที่ปิดตายมานาน ในห้องนั้นเต็มไปด้วยตุ๊กตานับร้อย ทุกตัวมีดวงตาจริง และทุกคู่ตามองตามเธออย่างเชื่อฟัง เสียงฝนเริ่มตกหนักขึ้นอีกครั้ง ลมพัดประตูห้องรับแขกเปิดออก ตุ๊กตาตัวหนึ่งที่ตกอยู่บนพื้น ค่อยๆขยับศีรษะ ดวงตาของมันกลอกมามองตรงไปที่ประตูบ้าน และในความเงียบของค่ำคืนนั้น เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นอีกครั้ง ราวกับใครบางคนกำลังยินดีที่ได้สมาชิกใหม่ เวลาผ่านไปเพียงไม่กี่ชั่วโมง ตอนเช้าภรรยาของเขากลับมาที่บ้าน เธอเปิดประตูเข้ามา บ้านทั้งหลังเงียบสนิท ไม่มีร่องรอยของสามี มีเพียงตุ๊กตาเก่าตัวหนึ่งวางอยู่กลางห้อง เธอหยิบมันขึ้นมาด้วยรอยยิ้ม ของเล่นเก่าของแม่เหรอเนี่ย เธอพูดกับตัวเอง ไม่ทันสังเกตว่าตุ๊กตากำลังขยับริมฝีปากช้าๆ คำที่เปล่งออกมานั้นเบาจนแทบไม่ได้ยิน แต่ชัดเจนในความหมาย ช่วยด้วย เสียงนั้นหายไปพร้อมสายลม และรอยยิ้มของแม่ยายที่สะท้อนในกรอบรูปบนผนัง กลับกว้างขึ้น ราวกับกำลังรอใครสักคนมาสมทบในคอลเลกชันของเธออีกครั้ง เช้าวันต่อมา ฝนหยุดตกท้องฟ้าขมุกขมัว ลมเย็นพัดผ่านหน้าต่างไม้เก่า กลิ่นชื้นของฝนยังติดอยู่ทั่วบ้าน ภรรยาของเขายืนมองรอบห้องรับแขก ความเงียบแปลกประหลาดอบอวลอยู่ในอากาศ ทุกอย่างดูเหมือนปกติแต่เย็นชาอย่างบอกไม่ถูก เธอขมวดคิ้วมองไปที่มุมห้อง ตรงนั้นมีกล่องไม้เก่าที่แม่เคยห้ามเปิด เธอเดินเข้าไปใกล้ ปลายนิ้วแตะฝุ่นที่ปกคลุมกล่องหนาเตอะและทันใดนั้นเธอรู้สึกได้ถึงบางสิ่งเคลื่อนไหวข้างใน เสียงเบาๆดัง ติ๊กต๊อก เหมือนเสียงหัวใจเต้นในที่แคบ เธอเปิดกล่องออกช้าๆ ภายในมีตุ๊กตาเก่าตัวหนึ่ง ผิวผ้าขาวซีดใบหน้าเรียบเฉย แต่ดวงตากลมโตนั้นเหมือนกำลังมองเธออยู่จริงๆ ตุ๊กตาของแม่เหรอ เธอกระซิบเบาๆ รอยยิ้มบางผุดขึ้นบนใบหน้า แต่ในวินาทีนั้นเอง สายลมแรงพัดหน้าต่างเปิดกระแทก รูปถ่ายเก่าบนผนังร่วงลงมากระแทกพื้น เธอก้มลงมอง รูปถ่ายขาวดำใบนั้นเก่าจนสีซีด เป็นรูปของแม่ในวัยสาว และข้างๆเธอ มีชายคนหนึ่งยืนอยู่ในท่ากอดไหล่ ชายคนนั้นหน้าตาเหมือนสามีของเธอทุกประการ เธอขมวดคิ้วแน่น มือเริ่มสั่น แล้วหันไปมองตุ๊กตาที่ถืออยู่ในมืออีกครั้ง แสงแดดอ่อนจากหน้าต่างส่องกระทบใบหน้าของมัน เผยให้เห็นรอยยิ้มเล็กๆที่เธอไม่เคยสังเกตมาก่อน รอยยิ้มนั้นดูอบอุ่น แต่ดวงตากลับเต็มไปด้วยความเจ็บปวด เธอวางตุ๊กตาลงบนโต๊ะ แล้วเดินขึ้นบันได หัวใจเต้นเร็วขึ้นโดยไม่มีเหตุผล แต่เมื่อถึงชั้นบนสุดเธอกลับหยุดนิ่ง ประตูห้องใต้หลังคาเปิดแง้มอยู่ ทั้งที่มันถูกล็อกจากด้านในมาตลอด เธอผลักเบาๆ เสียงบานพับดังแหลมสะท้อนก้อง และสิ่งที่เห็นเบื้องหน้าทำให้เธอหายใจไม่ออก ทั่วทั้งห้องเต็มไปด้วยตุ๊กตานับร้อย เรียงรายอยู่บนชั้นไม้ ทุกร่างมีใบหน้าที่แตกต่างกัน แต่ทุกคู่ตาเหมือนมีชีวิต ตรงกลางห้อง มีกรอบรูปหนึ่งวางอยู่ ภายในเป็นภาพของแม่ ยืนยิ้มข้างตุ๊กตาที่เธอเพิ่งพบในห้องรับแขก ใต้กรอบรูปนั้น มีกระดาษเก่าที่เขียนด้วยลายมือสั่นๆ ใครก็ตามที่ปลุกมัน จะต้องอยู่เฝ้ามันจนกว่าจะมีคนใหม่มาแทนที่ เธออ่านจบ ลมเย็นพัดผ่าน ตุ๊กตาทุกตัวเงยหน้าขึ้นพร้อมกัน เสียงกลไกเบาๆดังทั่วห้อง เธอถอยหลัง หัวใจเต้นแรง แต่ก่อนที่เธอจะหนีออกไป เสียงของแม่ก็ดังขึ้นจากมุมห้อง ลูกจ๋า เสียงนั้นนุ่มนวลอบอุ่นเหมือนทุกครั้ง แต่มีบางอย่างในน้ำเสียงที่เย็นเยียบ แม่ดีใจที่ลูกกลับมาอยู่บ้าน ร่างของแม่ค่อยๆก้าวออกมาจากเงามืด ใบหน้าของเธอยังคงอ่อนโยน แต่ดวงตาทั้งคู่กลวงว่าง สะท้อนเงาของลูกสาวที่ยืนตัวสั่นอยู่ตรงหน้า แม่มีของเล่นใหม่ให้ดูนะ แม่พูดพร้อมชี้ไปที่ตุ๊กตาบนโต๊ะ ตุ๊กตาตัวนั้นค่อยๆหันหน้าช้าๆ ริมฝีปากแง้มออกเล็กน้อย เสียงกระซิบเบาๆดังลอดออกมา ช่วยด้วย ภรรยาร้องกรีดสุดเสียง ประตูห้องปิดดังปัง และทุกอย่างดับวูบลง โลกทั้งห้องตกอยู่ในความเงียบ มีเพียงเสียงนาฬิกาเก่าที่เดินต่อไปเรื่อยๆ ติ๊กต๊อก ติ๊กต๊อก ข้างนอกหน้าต่างเปิดรับแสงแดดยามสาย แสงนั้นตกกระทบตุ๊กตาเก่าที่วางอยู่บนชั้นไม้ ตอนนี้มีตุ๊กตาเพิ่มอีกหนึ่งตัว ใบหน้ามันเหมือนหญิงสาวคนหนึ่ง และดวงตาของมันกำลังมองออกไปนอกหน้าต่าง ราวกับรอใครสักคนให้กลับมาที่บ้านหลังนี้อีกครั้ง